ในค่ำคืนนี้เขาคิดและรู้สึกอย่างไรบ้าง ในช่วงค่ำคืนนะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรบ้างนะ อู้ ตอนกลางคืนเขาส่องคุณหนักมากเลย ยิ่งเงียบเท่าไหร่ยิ่งดีเลย ยิ่งเงียบแล้วยิ่งคิดถึงคุณ คิดถึงมากที่สุด แล้วก็อดใจไม่ไหวที่จะเข้ามาส่อง ถ้าคุณบล็อกกันก็เอาบัญชีอื่นเข้ามาส่องเรียกชื่อคุณนะ แล้วก็ทำทรงเฉยๆนะ ทำทรงเงียบๆ เอาบัญชีอื่นมาส่อง บัญชี ส่องแบบเงียบๆไม่ให้คุณรู้ Nine of Cups ส่องแล้วก็แบบ ตกหลุมรักอะ ตกหลุมรักคุณในทุกๆการส่อง เพราะว่าคุณอาจจะโพสต์ story หรือโพสต์อะไรต่างๆนะคะ ในกรณีที่ส่องกันได้นะ ถ้าคุณบอกว่าคุณล็อกโปรไฟล์ส่องไม่ได้หรอกจ้ะ ก็เขาก็คิดถึงคุณน่ะ นั่นแหละ ในจิตใต้สำนึกของเขานะคะ ในความคิดของเขา เขาก็คิดถึงคุณ แต่อันนี้น่าจะส่องได้อย่างแน่นอนนะ คนที่พบคลิปนี้นะ Eight of Swords No The Fool The World นี่ไง กันเป็นรักออนไลน์ เดทออนไลน์ เป็นรักทางไกล หรือต้องสร้างสัมพันธ์ระยะห่างนะ ถ้าคุณเห็นกันได้ตัวเป็นๆนะคะ ก็จะต้องสร้างสัมพันธ์ระยะห่าง เพราะอาจจะมีเรื่องของ justice ขึ้นมา ก็คือภาระหน้าที่อยู่เหนือหัวใจนะคะ คือไม่สามารถที่จะ action กันในเรื่องของความรักได้โดยสะดวกนั่นเองนะคะ เขาส่องคุณอย่างแน่นอน ส่องแล้วก็มีความสุขนะ ตกหลุมรักคุณในทุกขณะที่คุณโพสต์ story ว้าว คุณดูจี จะโดนใบเหลืองใบแดงไหมเนี่ย ภาพโป๊เปลือย ภาพโป๊เปลือย เดี๋ยว เขาแอบแบบจินตนาการถึงคุณด้วยอะ ในยามค่ำคืนเนี่ย เอ้ย ก่อนหลับก่อนนอนนะคุณ แม่หมอแบบเขินอะ <laughs> เขินแทนคุณอะ เขาจินตนาการถึงคุณเวลาเขาจะนอนอยู่ที่บ้านของเขา แล้วเขาก็มีคุณคนเดียว เพียงคุณคนเดียวเท่านั้นนะคะ ที่เขา อ้าว แล้วทำไมเป็น10ดาบ อู้ อู้ นะ เพียงคุณคนเดียวเท่านั้นที่เขาจินตนาการถึงคุณนะ จินตนาการแล้วก็มีความมั่นคงกับคุณ เจ็บปวดมากๆที่ไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณได้ แล้วเขาก็เหมือนแบบคลั่งรักคุณ ยิ่งอะไรที่มันยิ่งยากอะนะ ยิ่งคลั่งรัก ยิ่งเจ็บปวดทรมานอะไรอย่างนี้นะคะ เขาเจ็บปวดทรมานมากๆ เขาหลงรักคุณ แล้วเขาก็จะต้องมานั่งจินตนาการถึงคุณเพียงคนเดียวลำพังโดยที่ไม่สามารถ action อะไรได้นะ ที่เขาเจ็บปวดทรมานเนี่ย ก็คือเขาก็อาจจะสมเพชตัวเองนะ ที่จะต้องมาทำอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบว่าต้องมาทำอะไรแบบนี้นะ จินตนาการถึงคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วแบบก็ไม่กล้าอะไรกับคุณ ไม่กล้า action อะไรเลยนะคะ ในยามค่ำคืนน่ะ แม่หมอมั่นใจนะคะว่าเขาส่องรูปคุณ เขาดูรูปคุณ โปรไฟล์หรืออะไรก็แล้วแต่ หรือคิดถึงหน้าคุณแล้วเขาก็จินตนาการ ว้าย ดีใจด้วยค่ะ